สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมขณะนี้อยู่ที่นะครับที่ตลาดชุมชน เมืองกาลุงนะครับ ก็จะ แวะซื้อของอะไรนิดหน่อยผมเดินทางมาต่างจังหวัดนะครับ มาเยี่ยมเยือนพี่น้องนะครับญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัด ที่จังหวัดอุทัยธานีครับก็ จะไปเยี่ยมญาตินะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างช่วง ฤดูฝน แวะซื้อของจากร้านนิดหน่อยนะครับแถวนี้ ครับก็ซื้อของจากร้านนี้นะครับร้านเป็นร้านที่ใช้คนละครึ่งได้ ก็จะ ซื้อของมาใส่รถเพื่อจะเดินทางเข้าไปในพื้นที่ ในพื้นที่ทำไร่ครับซื้อของไปฝากนะครับก็นานๆมาทีก็ซื้อของไปฝาก ครับเดินทางเข้าสู่พื้นที่นะครับพื้นที่เขตที่เป็นพื้นที่ทำอาชีพที่ทำไร่ทำเกษตรกร ปลูกข้าวโพดปลูกอ้อยกัน ครับก็จะเดินทางไป เข้าไปในไร่พื้นที่นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะถึงเข้าไปจะเก็บเกี่ยวบรรยากาศนะครับบริเวณ บริเวณ รอบๆข้างทางนะครับให้ เป็นพื้นที่ชนบทนะครับก็ให้ เพื่อนๆนะครับและทุกท่านนะครับชมกัน ผมมาต่างจังหวัดก็เลยอยากจะนำภาพมาฝากกับ เพื่อนๆนะครับทุกท่านผมจะนั่งรถไปคุยไปกับ เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆที่พี่น้องชาว YouTube นะครับหรือว่า พี่น้องที่ชมช่องของ ลุงโกพาลุยทัวร์นะครับก็จะให้ชมบรรยากาศข้างทางนะครับก็นานๆมา นานๆมาบ้านทีก็จะแปลกหูแปลกตาไปบ้างนะครับพื้นที่ก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนของอะไรก็เขียว ไปหมดนะครับไม่ไม่เหมือนช่วงแห้งแล้งนะครับ เอ่อพื้นที่ พื้นที่ ที่ผมอยู่นะครับญาติผมอยู่นะครับก็เป็นพื้นที่อำเภอบ้านไร่ อ่าอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยนะครับจริงๆแล้วผมไม่ค่อยมีเวลามาเท่าไหร่นักถ้าโอกาสดีๆนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องอยู่นะครับผมจะพาไปเที่ยวในเขต อำเภอบ้านไร่ว่ามีอะไรบ้างนะครับให้มีโอกาสดีๆเดี๋ยวผมกลับมาอีกทีหนึ่งอันนี้ผมมาธุระเร่งด่วนก็ต้องกลับ ก็จะพาไปเที่ยวหลายที่ด้วยกันมีอะไรดีบ้างแถวอำเภอบ้านไร่ก็อยากจะให้ พี่น้องหรือว่าทุกๆท่านนะครับรู้จักกับอำเภอบ้านไร่ของจังหวัดอุทัยธานี ตอนช่วงนี้เห็นไหมครับว่าก็เริ่มเริ่มขุดมันมันมันจะเน่า นะครับจะเห็นรถ แต๊กแต๊กรถต๊อกต๊อกนะครับบรรทุกมัน จะมีโอกาสนะครับมีโอกาสกลับมาอีกครั้งนะครับผมจะ เก็บภาพบรรยากาศและเข้าไปในเขตอำเภอบ้านไร่ไปดูชุมชนวิถีชีวิตการประกอบอาชีพหัตถกรรม การทอผ้า แล้วก็ <coughs> เข้าไปในพื้นที่ วัดวาอารามนะครับแล้วก็ชุมชน ที่เขาประกอบอาชีพและเขาดำเนินการชีวิตใช้ชีวิตกันอย่างไรนะครับก็จะ เก็บเกี่ยวบรรยากาศกับอำเภอบ้านไร่ก็จะได้รู้จักกันแล้วก็จะได้มาเที่ยวกันนะครับ ถนนเส้นนี้ นะครับถนนเส้นที่ผมกำลังขับรถอยู่นี้นะครับวิ่งอยู่นี้นะครับ เป็นถนน สาย อำเภอหนองฉาง ก็จากอุทัยมาอำเภอหนองฉางแล้วก็ มา มุ่งหน้ามาสู่อำเภอบ้านไร่ นะครับ นะครับตรงไปแล้วก็จะเป็นอำเภอบ้านไร่ แต่ผมก็จะอีกไม่กี่กิโลผมจะเข้า เลี้ยวซ้ายนะครับไปทางอำเภอหันคานะครับมันจะไปร่วมกับอำเภอหันคาอำเภอหันคานี่ก็จังหวัดชัยนาทนะครับเป็นเขตพื้นที่จังหวัดชัยนาทร่วมติดต่อกัน เข้าเขตชุมชน ตำบลหูช้าง นะครับยิ่งเข้าเขตอำเภอบ้านไร่ก็จะยิ่งมีป่าเขาลำเนาไพร ครับผมจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับเลี้ยวซ้ายข้างหน้า นะครับที่เห็นป้ายอยู่นะครับป้ายอยู่นะครับถ้าจะดูดีๆก็จะเห็นป้ายไปน้ำตกไซเบอร์ นะครับบ้านใหม่ของว่าหมู่บ้านกะเหลี่ยงนะครับน้ำตกลมเย็นผาลมเย็นนะครับอันนี้ผมเกริ่นไว้ก่อนมีโอกาสช่วงต่อไปเราผมจะมา ให้พี่น้องได้รู้จักอำเภอบ้านไร่กันเลี้ยวซ้าย ก็เป็นหมายเลขถนน สามสองหนึ่งหนึ่งนะครับที่จะไปร่วมกับอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท เข้าเขตพื้นที่ทำภาคการเกษตร ทำไร่อ้อย ก็จะเห็นพี่น้องชาวเกษตรกรทำไร่กันใส่ปุ๋ยอ้อย ช่วงนี้มาที่ไร่ก็จะเห็น มองไปทางไหนก็มีแต่ อ้อยนะครับอ้อยอีกไม่กี่เดือนก็จะ เปิดโรงงานโรงงานเปิดนะครับโรงงานก็ไม่ได้อยู่ไกลเท่าไหร่นักห่างนี่ประมาณสิบกิโล เป็นโรงงานหีบอ้อยของอำเภอบ้านไร่ พืชที่ปลูกก็เป็นพืชเศรษฐกิจทางเศรษฐกิจที่นี่ก็จะเป็นอ้อยซะส่วนมาก แล้วก็อาจจะไปนิดหนึ่งก็จะมีข้าวโพดบ้างครับเห็นไหมครับข้าวโพดดีมาก ครับให้ชม บรรยากาศท้องไร่นะครับที่ทำไร่ข้าวโพดกันนะครับเป็นพื้นที่หลายพันไร่เลยทีเดียวนะครับ แต่ผม เดินทางมาก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศ เกี่ยวกับการทำไร่ข้าวโพดนะครับพื้นที่ เก็บภาพกับบรรยากาศไร่ข้าวโพดนะครับ ที่กำลัง เจริญเติบโตมีฝัก ให้สำหรับเพื่อนๆนะครับได้ชมกันนะครับ นะครับอันนี้เป็นข้าวโพดแป้งนะครับ ที่ ชาวไร่ เกษตรกรก็ทำกัน แล้วนะครับบ้านญาตินะครับถึงแล้ว เดี๋ยวจะต้องมันมีคนอยู่เปล่าเพราะว่าไปเยี่ยมยายด้วย ครับถึงแล้วนะครับว่ายายมาอยู่ที่นี่ก็จะมาเยี่ยมยาย แล้วมีใครอยู่เห็นเงียบๆเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนมีใครอยู่ไหม กลับให้เห็น บ้านนะครับของพี่สาว ก็เป็นร้านค้า ในชุมชนเล็กๆนะครับในหมู่บ้าน รีบไปไหนเปล่า
ไปรีบไปทำงาน
ขนไปให้หมดเลยที่ท้ายรถเนี่ยอืม ได้หนุ่มหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวมาช่วย ก็ลูกๆหลานๆ ครับพอดีอะไรเจ้าของบ้านอยู่พอดีปกติขายอาหารตามสั่ง ช่วงนี้ก็ ค่อนข้างจะเงียบนะครับเพราะว่า เขตพื้นที่ในชนบทเราเงียบ ก็ช่วงโควิดด้วย ขายของไม่ได้ก็ต้องต้องปิดร้าน มาไม่ได้นอนก็จะ กลับเลย เขาบอกว่ามีญาติให้ไปเก็บผักเดี๋ยวผมไปเก็บผัก อีก โอ้อยู่พอดีสวัสดีครับพี่สวัสดี นะครับนี่คือพี่นะครับพี่ที่อ่ามาเยี่ยมนะครับที่เห็นแต่ว่าผมมาบ้านไร่เดี๋ยวจะหาว่าไม่รู้จักนี่ครับพี่เป็นไงสบายดีไหม
สบายดี
อ๋อคุณยายอยู่ข้างในเหรอ นี่นะครับคือไม่ใช่ใครลูกๆและหลานทั้งนั้น อืม
สวัสดีค่ะ
อ่า สาวๆทั้งนั้นนะครับสาวๆทั้งนั้นอ่าก็พอดีลูกๆและหลาน มาเยี่ยมไม่ได้มาหลายเดือนเลยก็เลยมาเยี่ยม นี่ครับยายได้มาอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่มันเยอะแยะ
ก็มาอยู่ตรงนี้ ยายสบายดีไหม
สบายดี
สบายดียังแข็งแรงอยู่ครับ สวัสดีครับยาย
สวัสดี
อ่านะครับผมมาเยี่ยมแล้วก็กินข้าวได้ไหม
ได้
อ๋อกินข้าวได้นอนก็หลับ
แต่มีแข็งแรง
อ๋อยังแข็งแรงอยู่คิดถึงลูกๆและหลานไหม
คิดถึง
อ๋อ
ลูกหลานมาก็ดีใจ
ลูกหลานจะมาก็ดีใจ ครับก็นี่คือคุณยายครับก็จะให้เพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องของลุงโกอยู่ว่า ผมมาเยี่ยมนะครับคือจะ ที่ต่างจังหวัดจังหวัดอุทัยธานีครับช่วงนี้ผมเทสในร่างกายแล้วก็ร่างกายที่ทดสอบมาแล้วครับเรื่องโควิดอะไรนะครับปลอดภัยก็มาเยี่ยมนะครับให้เห็นเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างมาเยี่ยมยายยังสบายดีนะครับเอ่อสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชมติดตามช่องของลุงโกพาตะลุยตะลอนนะครับช่วงเดินทางกลับทางกลับทางสุพรรณนะครับในช่วงต่อไปในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ